ตรวจเช็คความพร้อมนะครับก่อนส่งมอบนะครับโดยทั่วไปแล้วก็เขาก็จะมีการตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์นะครับตรวจสอบระดับของเหลวแล้วก็รวมถึงการยัง
ครับ
calibrate หาง
แม่นครับ
อ่าตั้งระบบหางนะครับแล้วก็ติดตั้งหางแล้วก็ไปล่างคัด
ครับ
เงาตรวจเช็คความสวยงามก่อนส่งมอบนะครับเนาะอ่ะ
แม่นครับ โดย โดยที่สโลแกนล้อไม่เงาเราไม่ส่งนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องรถไถคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับเมื่อนี้ผมอยู่กับ
ผู้บ่าว Massey ครับ หรือว่าเซลหอยจูบครับผม
ผู้บ่าวแมสซี่ อ่าเซลหอยจูบหรือว่าช่องผู้บ่าวแมสซี่นะครับเนาะ
ครับ
ครับฝากส่องเสยครับผม <laughs> อ่าเมื่อนี้นะครับเมื่อนี้นะครับเป็นภารกิจนะครับเลิกงามยามดีนะครับเมื่อนี้เฮานะครับเฮาจะมาเตรียมรถนะครับเตรียมรถส่งมอบให้ลูกค้าอยู่จังหวัดใดครับ
อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับลูกค้าคนนี้จังหวัดร้อยเอ็ดกับรถรุ่นนะครับรุ่นใดครับ
Massey ferguson ครับผม MF สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ ขนาด แปดสิบห้าแรงม้าครับ
แปดสิบห้าแรงม้าจวดๆครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการที่ยังนะครับการเก็บงานนะครับเนาะ
แม่นครับ
ตรวจเช็คความพร้อมนะครับก่อนส่งมอบนะครับโดยทั่วไปแล้วก็เขาก็จะมีการตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์นะครับตรวจสอบระดับของเหลวแล้วก็รวมถึงการยัง
ครับ
calibrate หาง
แม่นครับ
อ่าตั้งระบบหางนะครับแล้วก็ติดตั้งหางแล้วก็ไปล่างคัด
ครับ
เงาตรวจเช็คความสวยงามก่อนส่งมอบนะครับเนาะอ่ะ
แม่นครับ โดย โดยที่สโลแกนล้อไม่เงาเราไม่ส่งนะครับอ่า
อ่าล้อไม่เงาเราไม่ส่งมาสั่นอ่ะผ้าเดินชมนะครับ
มาพี่ครับผมมาพี่
อ่าตัวนี้มันมีจุดเด่นยังไงนะครับเซลหอยจูบใส่บอกคร่าวๆก็ได้อ่ะ
อ่าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องสี่สูบนะครับ Direct Injection นะครับผมเป็นของตระกูลของ Global Series นะครับผมอ่าให้แห้งบิดสูงนะครับที่รอบเครื่องต่ำครับผมอ่า
ไถเบาเข้าลึกมาสันเถอะอ่าสโลแกนไถเบาเข้าลึกนะครับของผู้บ่าวเพิ่นนะครับ
แม่นครับ โดยค่านานะครับผมค่านาจะเป็นค่านายี่ห้อของคาร์โลนะครับผมอ่าตัวนี้ จะมี limited slip clutch นะครับ
อืม
อ่า
มี limited slip clutch พร้อมนะครับ limited slip clutch อีกจะทำงานเมื่อนะครับล้อซ้ายกับล้อขวาหมุนบ่ซ้ำกันนะครับเนาะคลัตช์มันก็สิจับกันให้มันเกิดการตะกุยดินไปพร้อมกันได้นะครับยางไม่ได้ครับยาง
อ่า ยางตัวนี้นะครับผมเป็นยางเรเดียนนะครับผม
ยางเรเดียนเลยนะครับเด้ออ่า
อ่าแมนครับนิ่มนะครับผม
ครับยืดหยุ่นได้นะครับเบื้องหน้ายางนะครับบ่แมนมันเป็ดนะครับนี่มันเป็นมันเป็นโครงสร้างของยางนะครับมีความยืดหยุ่นสูงนะครับอ่าความยืดหยุ่นสูงอ่ะระบบต่อไปครับอาจารย์
แม่นครับผม
มีอย่างอีกเกียร์เพียงไหนครับเกียร์
ระบบเกียร์ครับบัดนี้มาอยู่ต่อระบบเกียร์นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นเกียร์ที่ทันสมัยนะครับอ่าถือว่าเป็นเกียร์ที่ทันสมัยก็ว่าได้นะครับผมเป็นแบบ
อ่าระบบเกียร์
สิบสองเดินหน้าสิบสองถอยหลังนะครับผมอ่า
อ่าสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังนะครับเนาะแบบ shuttle วะดึงหน้าดึงหลังเลยอ่า
shuttle ครับ อ่า
คล่องตัวนะครับ
ครับผม
อ่าถ้าเป็นนักมวยกับมวยมัดเร็วหรอไปอ่าคล่องตัวพื้นที่แคบๆนี่สบาย
<laughs> ครับ
นะครับผม
อ่าเข้ามาเบิ้งข้างหลังครับบัดนี้ครับ
อ่ามาเชิญครับ
ตัวนี้นะครับ อ่าระบบยกข้างหลังนะครับ ผมของเขาจะบ่มี เขาเอิ้นฝาให้นะครับเนาะจะเป็นกระบอกยกนะครับ สามารถยกน้ำหนักได้ถึง สามพัน กิโลกรัมนะครับ ผมที่
อ่าสามตันนะครับเนาะสามตัน
อ่า
หัวใจของระบบไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้ทั้งเบิด
ครับ
จะถูกยกออกมาไว้ข้างนอกทั้งหมดแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเวลาเขาซ่อมดูแลรักษาง่าย
ครับ
บ่ต้องลื้อเบาะบ่ต้องลื้อหยังถ้าระบบไฮดรอลิกมีปัญหาเขาตรวจเช็คที่หัวใจมันอยู่ตรงนี้เลย
อ่า
นะครับผมอ่า มีจอยมาพร้อมนะครับจอยสำหรับลูกค้าที่จะติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะครับเขามีจอยมาอ่าเป็นประสงค์มาครับผม
อเนกประสงค์ครับอเนกประสงค์ครับ
มีตัวใดพิเศษดีครับอ่า draft control นะครับมาเบิ่งใกล้ๆเลยครับตัวนี้เป็นสายนะครับเซ็นเซอร์ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับตัวสายตัวนี้นะครับความละเอียดจะสูงมากนะครับเวลาเขาตั้ง draft นะครับเนาะระบบไถอัตโนมัติของเขานี่จะคล่องตัวมากนะครับผม
ครับ
อ่ามองได้อีกครับสร้างเฮ้ยจานเซล
ดูนี่นะครับเนาะ
อ่าปลั๊กไฟอ่ะปลั๊กไฟมีปลั๊กไฟมาพร้อมปลั๊กไฟสามารถต่อสลีนะครับเนาะบ้านเฮาต่อสลีกับมีไฟเลี้ยวไฟเบรกยังก็ออกนี่เลยนะครับต่อจากนี้ไปได้
ครับ
นะครับระดับน้ำมันให้นะครับเป็นหลอดแก้วสามารถเลี้ยวเห็นได้นะครับตรวจสอบได้ง่ายนะครับเนาะอ่า
แม่นครับว่าต้องดึงค่อยเช็คแบบ ยากนะครับ
อ่าดูตรวจสอบได้ง่ายอ่ะมาด้านข้างมาเบิ้ง
มาที่ครับเมื่อเบิ่งสร้างบิ๊กเพิ่นกำลัง
อ่า เบิ้งสั่งบิ๊กเราเห็นอย่างอยู่นี่เราขูดเลขครับขูดเลขอ้าวได้เลขได้อาจารย์บอกเพื่อนนะครับ
โอ้หลายอยู่ครับ
โอ้ได้หลายเลขอยู่สั่นอ่าครับ
ครับ
สร้างบิ๊กซ่องฝากซ่องก่อนซ่องหยังก่อนสร้างบิ๊กคุณย่านี่
ยุ่งยากเซอร์วิสนะครับ
ช่องยุ่งยากเซอร์วิสนะครับผู้ใดตั้งให้วะโอ้ ชื่อช่องยุ่งยากเซอร์วิสนะครับฝากติดตามเพื่อนแน่นะครับผมอ่า
อ่า ครับผมเอาเบื้องต้นนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับรถ Massey ของเฮานะครับ จะ มีกรองอากาศนะครับ มีกรองอากาศชนิดเปียกนะครับ แล้วก็แบบแห้งนะครับสองชั้นนะครับ
อ่า
ผมเนื่องจากเนาะบ้านเฮานี่ฝุ่นหลายครับผมอ่า
แมนครับฝุ่นหลายครับไถจนหัวงอกหมดแล้วครับหัวฝุ่นนะครับอ่าหัวสีขาวหมดแล้วครับอ่า
ครับ
ครับ ก็ติดตั้งกล่องเปียกมาจากโรงงานเลยนะครับเนาะอ่าตัวนี้ติดตั้งกล่องเปียกมาจากโรงงานเลยนะครับอ่า
กะ แม่นครับ ครับ กะซอยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ออกไปได้โอ้หลายเติบครับพี่น้องหลายเติบครับ
ครับผมอ่ารถตัวนี้มันมีประกันไหมครับนี่รับประกันจังไหนสินค้ารับประกันจังไหน
อ่าของ Massey ferguson ของเฮานี่ครับรับประกันอยู่
หนึ่งปีเต็มหรือสิบสองเดือนนะครับสิบสองเดือนนับจากวันที่ส่งมอบนะครับเนาะรับประกันทุกชิ้นส่วนในระบบเครื่องยนต์ระบบ
ครับผม อ่า แมนครับ
เกียร์นะครับระบบไฮดรอลิกนะครับผมครับผมรับประกันนะครับดังนั้นซื้อไปแล้วใช้กันยาวๆสบายใจนะครับเนาะใช้กันยาวๆสบายใจ
ครับ แมนครับ อ่า
ครับ พี่น้องมาถามมามามีโตน้อยกว่านี้ปะ
อ่าตัวน้อยกว่านี้นะครับก็จะเป็นรุ่น MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับผมแต่กับบ่น้อยลื่นกันหลายครับ
อ่า อ่า สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นี่จักแรงครับ
เจ็ดสิบสองแรงมากครับผม
เจ็ดสิบสองแรงม้านะครับก็จะมีตัวน้อยกว่านี้อีกตัวนึงก็คือเจ็ดสิบสองแรงม้าก็โครงสร้างเดียวกันระบบเกียร์เดียวกันระบบไฮดรอลิกเดียวกันตั้งแค่เครื่องยนต์นะครับเนาะอ่าตั้งแค่เครื่องยนต์ตัวนั้นเจ็ดสิบสองแรงม้าสามสูบ
อ่า แม่นครับผม ครับสามสูบเทอร์โบ
แต่ตัวนี้เป็นสี่สูบเทอร์โบ
แม่นครับ
นะครับสี่สูบเทอร์โบแปดสิบห้าแรงม้า
ครับ
นะครับอ่ะ โอเค สมมาภาควรนะครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับ
ครับผม
อ่ะฝากเบอร์เซลไว้จักหน่อยนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับผมว่า
อ่าถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมอ่าสายด่วนครับศูนย์ แปด ศูนย์ครับสี่ แปด ห้า สอง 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 แปดนะครับผม
อ่าเดี๋ยวขึ้นไว้ทางล่างนะครับเนาะ
อ่าหรือว่าเซลล์หอยจูบนะครับผม
เซลหอยจูบอ่าฝากติดตามช่องเพื่อนนะครับผม
ครับ อ่าฝากติดตามนะครับฝากติดตามช่องนะครับผู้บ่าว Massey นะครับผม
ครับผม
อ่าในช่อง YouTube ได้เลยครับผม
ครับผม
อ่าครับ
ครับอีกช่องหนึ่งครับ ยุ่งยากเซอร์วิสประสันครับฝากกดติดตามให้เพื่อนเนี่ยนะครับกำลังปั้นปั้นปั้นคนติดตามอยู่เออยูทูบเบอร์นะครับมือใหม่นะครับ
อ่า
ครับแล้วสุดท้ายนี่ก็ฝากติดตามช่องผมนะครับรถไถคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็สมมาภาควรครับพ่อแม่พี่น้องครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม